ครับสีรุ่งรวีสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็ออกหน้างานนะครับ มาดูสภาพพื้นผิวให้ลูกค้านะครับ ผมที่ร้านออกกุ้งเผานะครับ ผม เป็นพื้นเทคอนกรีตแล้วก็ขัดขัดหยาบไว้นะครับ ผม ความชื้นเป็นไงครับคุณโตตัวนี้เครื่องวัดความชื้นตัวนี้จะต้องไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี้อยู่ที่ แปดจุดสาม ก็ยังเกินอยู่นะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้ทาสีได้นะครับผม ซึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านี้เราก็มาวัดแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ตรงโซนด้านหน้าเวทีนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะครับ หรือว่าห้องประชุมนะครับ ของร้านออกกุ้งเผานะครับผม ซึ่งโซนตอนอาทิตย์ก่อนที่เรามาวัดโซนนี้นะครับ ก็ความชื้นผ่านจะเหลือแค่แผ่นตรงด้านหลังนะครับ ไงโดยังชื้นทั้งแผ่นอยู่เหรอ ก็ความชื้นยังมีอยู่นะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้ทาสีนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากให้เรานะครับ ไปดูหน้างานให้นะครับ ก่อนการทาสีนะครับ หรือขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวนะครับ ควรเตรียมยังไงนะครับ ผมก่อนที่เราจะทาสีนะครับ ผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านสีรุ่งรวีนะครับ ที่เห็นที่เรามาดูหน้างานให้แบบนี้นะครับ วัดความชื้นให้นะครับ แนะนำระบบนะครับ แนะนำขั้นตอนนะครับ ของการใช้งานสีนะครับ แนะนำระบบสีที่ถูกต้องให้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ฟรีนะครับผม ฟรีนะครับ อันนี้เราบริการให้ฟรีนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่สีรุ่งรวีนะครับผม ช่องทางสีรุ่งรวีก็มีเยอะแยะนะครับ มีทั้ง ไลน์ แอดนะครับ เฟซบุ๊ก นะครับ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์เข้ามานะครับ สอบถามก่อนได้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าไงฝากไว้ด้วยครับ
ปาดาดีดาปะปะปะปาดีดาดาปาดาดีดาปะปะปะปาดีดาดา